โอเคครับทุกคนครับสวัสดีนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Delta Force นะครับกับช่อง Pirate Puppy เช่นเคยนะครับวันนี้ โอเคแล้วครับมา เดี๋ยวนึงเรารับอันนี้ก่อน เข้ามารับของนะครับ โอเคทุกคนครับวันนี้เราเดี๋ยวแป๊บนึงเก็บของก่อน เอาเก็บทำไมมันเสียเวลาก็อยากเก็บแล้วทำไมมีปัญหา อาร์คไนท์ โอ้ย ว้าว
I was born to hold the blade. Hear the whispers in my blood, know I love the chase.
มาทุกคนครับวันนี้เราจะมาเล่น Delta Force กันนะครับ โอเคไปทุกคนครับเดี๋ยวเรานี้เราเป็น Attack Attack and Defense นะครับกับโหมด Warfare นั่นเองนะครับ โอเคเราจะไปลุยให้เต็มที่นะครับด้วย Operator คนนี้ของเรานะครับ อืมเท่ซะจริงๆเลยเฮ้ย กับปืน เอช เค สี่หนึ่งหก นะครับที่ผมก็แต่งตามพี่อาร์ต Airsoft กันมา <laughs> ก็ก็ใช้โค้ดของเขานะครับ โอ้ว้าว เดี๋ยวเราเลือก Operator ก่อน คนนี้แหละครับเหมาะกับเราดี เดี๋ยวดูยันพนักสิ นี่ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม วัน เอ สี่ ครับ Battle Tank นะครับผม นี่เครื่องบินที่ว่าก๊อปมาจาก เอฟ สามสิบห้า นะครับ นี่โคตรเหมือนเนี่ย เฮียคนครับเราก็ไปกันเลย พร้อม ดูซิว่าเราจะได้เล่นโหมดไหน ไม่สิว่าแผนที่ไหนมากกว่า โอ้ย นานเหลือเกิน เดี๋ยวปรับไมค์แป๊บหนึ่ง ก็ได้แล้ว เปลี่ยน มามากันแล้ว
Reporting for duty.
คอเนลสาม โอ้แต่ละคน กินรู้หน้า โอ้เพื่อน โอเครอ
It's only my third day here, and once again, my equipment's been dampened by the thick, unshakable fog.
อุ้ยด่าน ฟอล
The locals told me this used to be a thriving mountain city, until their exiled prince led the wolves in.
ฝ่ายบุกด้วยเราเป็นฝ่าย จี ทีไอ ครับ ฝ่ายบุก จี ทีไอ
Havoc built two Skynet server bases right here, at the heart of the city. Thousands of civilians were displaced, driven away from their homes by relentless rain. Now all that remains are ruins, broken walls weeping in the fog. Everyone says they want to save Asara, but the land beneath their feet has been bled dry under their endless salvation.
F สามสิบห้า F สี่สิบห้า เดี๋ยว แล้วผมขับไม่เป็นด้วยนะ คือคนขับไม่เป็นเนี่ยจะมาเล่นอะไรแบบนี้นะครับ
Capture each sector and the enemy will have no place to hide.
โอ้ย ตาย ตายทุกคน
Allied troops engaging at Objective Alpha one.
ไปทุกคนเราขึ้นไปครับ โหเพื่อนขับรถกันเร็วมากเลย ทำไมกูไม่เลือกรถวะ โอ้ยจะบ้าตายเฮ้ยอย่าเกาะเรายังแปดหรอ โอ้ยตาย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเราเป็นฝ่ายเราเป็นฝ่ายบุกนี่เราเป็น จี ที ไอ นี่ โอ้ยตายซ้ำตายซ้อนจริงเลยเว้ยกูซวยอะไรขนาดนี้วะ ตามเพื่อนไปตามเพื่อนไป นี่ได้แล้ว
We have taken objective Alpha two.
ยึด เอ สองไปยึด เอ หนึ่งครับยึด เอ หนึ่งไปเพื่อนไปนี่ตามไป โอ้ย มันเกิดเรื่อยๆเลยโว้ยกูจะเกิดเรื่อยๆเหมือนกัน
The enemy is attacking objective Alpha two. We have enough forces left. Keep pushing and breaking through the enemy defense.
ใครไม่ยิงวะเนี่ยโอ้ยมันหลบอยู่หลังนี่ เดี๋ยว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  เอ สอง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 
Objective Alpha one secure.
เพื่อนขับทำไมเพื่อนขับกากจังวะ เอ๊ะต้องรอเกาะรถคันนี้ดิ เออเนี่ยนะ เราเล่นแบบนี้ใครต้องขับรถนะครับ เราจะขับรถด้วย โอ้ยขับกากอีกแล้ว เกมนี้นั่งขับรถทุกคนในด่านเนี้ย
We have marked a high-value objective. Take it swiftly and push forward.
รถพังครับคนซ่อมก่อน แล้วเขามาทิ้งระเบิดใส่กูแน่เลยว่ะ
Alpha one secure.
โอ้ย โอ้ยพี่ไฟล็อกเป้า โอ้ยอยู่นู่นโอ้แล้วเครื่องบินบินโฉบมา กล้าจัดเลย เป็นคันนี้ดิ ขอคันนี้หน่อยนะ เพราะว่าทำไมผมใช้เปลือกจังเลย
Our strength is halved. Break enemy lines with full force. Objective Alpha one is under attack.
อ้าวลงผิด ทาง
Allied troops neutralizing objective Alpha two.
ทางอีกโอ้โห หลายคนว่าผมเล่นเป็นไหมเนี่ยเป็นครับผมเล่นเป็นครับ ขอขอโทษด้วยนะครับทุกคนผมกำลังไปแล้วไปเร็วสิเร็ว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 เพื่อนเรารออยู่ โอ้ยกำลังยึดแล้ว
Enemy key objective is under our control. Continue the attack.
อ่าติดติด
This objective can make or break the battle. Take it down.
โดนระเบิดตายตัวเอง
Sarah, let's show them who truly owns this place.
ไม่เห็นคนเมื่อกี้ไอ้นี่มันหายไปครับ
Capture this sector. Don't give them any ground.
ต่อโอเคทุกคนครับเมื่อกี้มันหลุดไปนะเอ้ยอะไรวะเตรียมจู่โจมแล้วเหรอเตรียมเตรียมจู่โจมแล้วป่าจะถ่ายคลิปเฉยน้องผมก็ถ่ายแล้วโอ้เพื่อนไปนู่นแล้วเล่นแมป Attack and Defense แต่ว่าเป็นแผนที่เฟลแค่นี้โอ้ยตายแปดมันเธอแทงนะครับดักอยู่นี่พวก
I need a hand!
โอ้เพื่อนปล่อยโดนไปแล้วครับสนใจหมอ
Pros do it. Reloading! Cover me!
มีลักษณะการใช้งาน
Cover your ears! Thunder's coming!
Allied troops launching an assault on Objective Bravo one.
เพื่อนหาเพื่อนเคลียร์ตรงนี้แล้วครับ
Objective Bravo one is ours.
โอเคไป
Keep firing!
พิซซ่าเห รอ
Lost half our forces. Strategic beacon deployed.
โอ้ย
Need help!
ลองแล้วเพื่อนมันดักไปอยู่
Thanks, soldier!
Time to end this farce. Attack with full force and shatter Havoc's conspiracy.
โอ้ยไอ้บ้าเอ้ยฐานเหลือสองร้อยสิบหก สองร้อยหกสิบเอ็ดแล้วทุกคน
Attack! Keep them out. They've nowhere else to run. Final push.
จบดีดักสุดท้ายเพื่อนยิงได้แล้ว รถจะไปทางที่สะดวกกว่านะครับ ยิงคุ้มกัน เราเป็นฝ่าย ป้องกัน
Allied troops launching an assault on Objective Charlie one. Copy. Vehicle drop to designated location. Strategic beacon deployed.
ระเบิด อี เอ็ม พี เหรอ
<laughs> One objective left. You're almost there. This is their last stand. Take the sector. We have taken objective Charlie one.
จะชนะแล้วโว้ยโซเวียตไม่กดห้าแล้ว
Roger that. Artillery barrage incoming. All objectives secure.
ย่า
Outstanding job, operator.
ชนะทุกคน ปู ยึดครองศูนย์บัญชาการศัตรู อ้าวผมได้คะแนนต่ำสุดเลย สำหรับทีมสี่ ไปทุกคน
โอ้ โอ้แมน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  come on come on โอ้ตาย ตาย คนอีกทีอีเพื่อนมันให้ชีวิตให้
โอ้สเตนหนึ่งแล้วเต็มเต็มยศอะไรแล้ว
เฮ้ย
โอ้ว้าว ยอด
โอ้
โอเคครับทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ครับถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยโอเคครับ See you again next time ครับ ก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ เอ้ยเอาใหม่ ถ้าคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ลา ไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าโอเคครับ The Pirate is back on เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ